สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Tid-Gunpla นะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวครับ Gundam G-ELSE นะครับ เป็น High Grade หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ครับ เป็น Side Story ของ Gundam Build Driver นะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็น Gundam Build Driver Blake ครับผม ก็อย่างที่เห็นนะฮะว่าตัวนี้เนี่ย จะ base นะครับมาจาก Gundam G-ELSE นะครับ แล้วก็สีเนี่ย ดำถึงดำทั้งตัวเลยนะครับ ถ่ายค่อนข้างยากนะ ขอบอกเลยว่าถ่ายค่อนข้างยากเพราะสีมันกลืนได้กลืนดำไปหมดเลยนะฮะ เอาหน้ามาดูใกล้ๆยังเห็นไม่ค่อยชัดเลย ซึ่งจริงๆ เอ่อ มันจะเป็นสีลูกตานะครับ ก็คือตรงปากนี่จะมีลูกตาด้วยอ่ะ ดูจากสติกเกอร์นะ เห็นกันไหม คือมันถ่ายยากมาก คือบอกออกไปไกลนี่ก็มองไม่ค่อยเห็นหน้าแล้ว สติกเกอร์นะครับ ก็จะมีชิ้นไหล่พวกนี้ เป็นสีชมพูนะครับ ตรงตาเป็นสติกเกอร์ด้านในนะครับ ตรงนี้สติกเกอร์นะครับ แล้วก็จุดตรงนี้เป็นสติกเกอร์ ด้านหลังก็จะมีจุดอยู่ ตรงนี้เป็นสติกเกอร์นะครับ ชิ้นนี้สติกเกอร์ชมพู นี่ก็สติกเกอร์เหมือนกันนะครับ นี่ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจริงๆอ่ะตัวเท้าจะหลวมมาก แต่ว่าผมอ่ะ ติดไอ้นี่ไว้ ในน้ำยาเคลือบเล็บนะฮะ มันก็เลยจะอยู่ทรงกว่าเดิมหน่อยนะฮะ แล้วก็ข้างในเป็นสติกเกอร์ ตรงนี้ก็สติกเกอร์นะครับ part ชิ้นใสก็จะเป็นตรง หัวเข่านะครับ แล้วก็หน้าแข้งด้านบนนะครับ ชิ้นใสมีตรงไหนอีก มีเยอะนะชิ้นใสอะ แต่ว่ามันอยู่ไหนล่ะ ลืม อ๋อ นี่นี่นี่ ต้องมองที่ด้านนี้ นี่เป็นชิ้นใสอยู่ด้านในนะครับ แพ็คหลังเนี่ย มันก็เล่นได้นะ มันมีรูสำหรับเอาแพ็คหลังมาเสียบนะครับ นี่ แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็น part ปีกของตัว G-ELSE แต่ว่ามันก็ไม่ได้มาครบสมบูรณ์นะฮะ มันมานิดเดียว แล้วก็ part ของ G-ELSE นะครับ ตัวตัวเก่าเราจะเห็นตรงนี้ก็เป็นชิ้นไหล่นะครับ ชิ้นไหล่เก่านะครับ อันนี้ แล้วก็ชิ้นด้านข้างขาเก่า นะครับ แล้วก็มันจะไม่มีชิ้นใส เพราะชิ้นใสเรามาติดตรงนี้เรียบร้อยนะฮะ ตรงไหนอีก ชิ้นเท้านะครับ ชิ้นเท้าก็คือถอดเท้าตรงเนี้ย เอามาใส่ก็ได้นะ แต่ก็จะไม่สวยไง เพราะว่า จี แอล มันออกแบบมาให้เป็นแบบ เท้าที่เป็นกรงเล็บไปแล้วนะครับ ชิ้นตรงไหล่ ตรงแขนด้านบนนะฮะ อ่า ตรงนี้สองชิ้น อันนี้คือ part ชิ้นที่เหลือนะ แล้วก็อันนี้ ตรงบ่า สองข้างเป็น part เก่านะครับ นี่ แล้วก็ จะเป็นตัวหน้า ตัวหน้ากับตัวปากของตัว G-ELSE นะครับ นี่ ของเก่า แล้วก็ตรงนี้ อ้าว เมื่อกี้พูดผิด อันนี้คือตรงบ่าของจริง แต่ว่าเมื่อกี้นี้มันจะเป็นหลังแขน เออ ชิ้นมันคล้ายๆกัน อันนี้ เป็นชิ้นหลังแขนนะครับ อันนี้เป็นชิ้นตรงบ่าของเก่า ก็คือถอดของใหม่ของเก่ามาเปลี่ยนด้วยกันได้ เช่นเดียวกับชิ้นนี้นะครับ แล้วก็ ชิ้นด้านหลังนะครับ ที่ติดกับตรง backpack ชิ้นคอนะฮะ ที่เป็นทั้งของเก่าของใหม่ ของใหม่จะเป็นสีดำนะฮะ ของเก่าเป็นสีน้ำตาล แล้วก็จะเป็นตัว beam นะครับ ด้ามของตัว beam saber นะครับ สองด้าม ซึ่งเอามาเล่นกับตัว beam saber ได้ ก็เอามาถือได้ ตรงนี้ เอามาใช้ด้วยกันได้อย่างนี้นะฮะ สุดท้ายก็จะเป็นมือกำอีกหนึ่งข้างนะครับ นี่ ซึ่งจะมีมืออยู่ สาม ชิ้นก็จะเป็นมือกำนะครับ สำหรับถืออาวุธหรือว่าตัว beam saber อย่างเงี้ยแหละนะฮะ จะมีให้สองชิ้น ส่วนอีกมือหนึ่งก็คือเป็นมือแบบเหนี่ยวไกนะครับ ก็เอามาถือปืนตรง beam rifle ตรงนี้ไปเรียบร้อย นี่ก็คือ part นะฮะที่มัน เหลือๆนะครับ ก็ดูแล้วเหลือไม่เยอะนะครับ เพียงแต่ว่ามันให้มาไม่ครบเท่านั้นเองสำหรับในส่วนของตัว จี แอล นะครับ ก็ขาดตรง backpack กับโล่ก็จะเป็น G-Cell ตัวเดิมได้เลยนะครับ สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับก็คือ ตรงนี้ชิ้นตรงด้านข้างขานะครับ ชิ้นตรงแขนนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ มันจะเป็น อถอดให้ดูตรงนี้ นี่ มันจะมาตามนี้ ก็จะถอด ออกมาเป็น glow up arm ได้นะฮะ แล้วก็ตัวเท้าก็จะเป็น glow up leg นะครับ glow up leg ก็จะเป็นอย่างนี้ซึ่งจะมีตรงนี้แงะออกมาได้เป็นกรงเล็บนะครับ นี่ แล้วก็ตัวกรงเล็บก็โยกขึ้นโยกลงได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ จี แอล กันใกล้ๆนะฮะ ฟอร์มโดยรวมนะครับ ปกติของตัว จี แอล นะ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือในส่วนของการถอดของ part อาวุธออกไปแค่นั้นเองในส่วนของตัว Beam Rifle นะฮะ ซึ่งตัว Beam Rifle เขาไม่ได้มีสติกเกอร์หรือว่าแยกสีมาให้พร้อมนะฮะ ก็เป็นสีเดียวอย่างนี้นะฮะ บวกกับ ตรงมือเหนี่ยวไกนะ ตามนี้ ฉะนั้นในส่วนของรายละเอียดจริงๆเลยนี่ก็คือตัวของตัว จี แอล นะครับ ซึ่ง เอาจริงๆแล้ว มันก็จะเปลี่ยนไหล่เปลี่ยน ปากนะครับ นิดหน่อย แล้วก็เพิ่มนะครับ ตรงนี้ glow up arm แล้วก็ glow up leg นะครับ แล้วก็เพิ่มส่วนนี้นะครับ นอกนั้นนี่คือคงเดิมของตัว จี แอล เลยนะฮะ เอ้ย G-Cell สิ คงเดิมของตัว G-Cell นะครับ แล้วก็ ส่วนของปีกนะครับ ตรงนี้ก็คือมันจะ โยกได้นั่นแหละ จริงๆมันก็คือตัวปีกของตัว G-Cell ซึ่งเราเราน่าจะเคยเห็นกันอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เพิ่มรายละเอียดมาให้ก็จริงแต่ว่า ในส่วนของลูกเล่นนะครับ ก็แค่ขึ้นลงนะครับ ในการหมุนขึ้นลงเท่านั้นนะครับ ไม่ได้มีอะไร ตรงกระโปรงนี่ผมตัดแยกชิ้นนะครับ ก็คือขยับได้อ๋อตรงนี้ก็เป็นชิ้นใสด้วย นี่เพิ่มเติมด้านในก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับ ตรงนี้ก็ชิ้นใสนะครับ นี่ สวยนะ ก็คือมันมาจากตัว G-Cell นั่นแหละ มันสวยของมันอยู่แล้วนะครับ อ่ะ เรามาดูรายละเอียดในส่วนของ Glow Up Arm กันดีกว่า ถอดออกมานะครับ Glow Up Arm ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ คือมันจะสามารถยิงแยกออกไปนะครับ ก็โดยการกางปีกลงมานะครับ แล้วก็แยกเขี้ยวนะครับ แล้วก็เอาตัวบีมมาติด ตรงนี้ นี่ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ Glow Up Arm แล้วก็ต้องเอามาติด กับตัว Action Base ที่เป็นครีมนะครับ แบบนี้ แล้วก็เอามาหนีบ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆฟันแนวที่ยิงออกไปนะครับ จัดท่าก็ ค่อนข้างประมาณนึงนะครับอ่ะตามนี้ ก็คือเป็นการยิงออกไป มันไม่ได้มีตัวล็อกที่ตายตัวนะครับ ก็เลยอาจจะต้องโยกเยกงอนแง่นกันไปนะครับ มันไม่ได้มีเดือยเสียบหรืออะไรเลยนะฮะ ตามนี้ ไอ้ตรงนี้ก็ค่อนข้างจะหลวมนะฮะ ดึงออกง่ายนะครับ part ปีกนะ ตรง เขี้ยวตรงนี้ ก็โยกได้ง่ายเหมือนกันนะ เวลาติดคืนมันจะมีร่องอยู่ตรงนี้ เราก็เอาร่องให้มันตรงกัน อ่ะ ติดกลับเข้าไป แล้วก็ในการถือ นะครับ แบบนี้ตามหน้ากล่อง นี่ มันจะมีตัวโยกอยู่ ซึ่งเมื่อกี้ไม่ให้ได้ดู อ่า ตัวโยกนี่คือตัวโยก ตัวโยกก็คือตัวนี้ นี่ เราโยกออกมาก่อนนะครับ เพื่อที่ว่ามันจะได้ล็อกคู่กับมือ โยกตรงนี้ขึ้นมาให้มันพอดี ให้มันพอดีกับตรงมือ แล้วก็หุบตรงนี้ แล้วก็เอาตัวบีมมาติดใหม่ ตรงนี้ ปรับแขนให้มันตรงกับ part อาวุธ หมุนหน้า ทำ action ก็จะได้ประมาณนี้ อ่า นี่ ต่อมาเรามาดูกันที่ Grow Up Leg นะฮะ หรือว่าชิ้นขา ก็ถอดตรงนี้ ออกมานะครับ ก็จะกลายเป็นเท้าเล็กแทนนะครับ คือเราถอดตัวกรงเล็บออกมานะครับ อ่ะ จะเป็นเท้าเล็กก็ยืนได้ แต่ว่าเรามาติด Action Base ไว้ดีกว่า มันจะได้ดูเท่กว่าที่จะยืนเฉยๆ อ่ะ ตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับ เราก็ต้องใช้จอยนะครับของตัว Action Base นะครับ เอามาติด ตรงนี้ นี่ เราก็ เปิดกรงเล็บให้มันดูเท่ๆหน่อย อ่า นี่ แล้วก็ติดกับตัวฐาน ตามนี้ ซึ่งจริงๆนี่มันเล่นได้สองข้างนะครับ เราก็เอามาติด อย่างนี้ ถ้าใครได้ดูตรง Build Up นะฮะ ก็จะเห็น ที่ผมได้ทำให้ดูเรียบร้อย ในการยิงตัว Grow Up Leg ออกไปนะครับ ตามนี้ นี่ เรามาดูกันที่จุดขยับนะครับของตัวหัวนะฮะ ก็คือก้มเงยนะครับ แล้วก็หมุนนะฮะ นี่ ติด นะฮะ ติดตามดีไซน์ของช่วงบ่านะครับ ช่วงบ่าของเขานี่มันจะยาวนะครับ แล้วก็มีรายละเอียดที่มากกว่าเดิมนะครับ ชิ้นไหล่ก็จะยกระดับตรงนี้ขึ้น ซึ่งจะเป็นชิ้นแยกต่างหากนะครับ ไม่ได้เหมือนชิ้นไหล่เก่า อันนี้คือชิ้นไหล่เก่านะครับ แล้วก็ชิ้นไหล่ใหม่จะดูดีกว่านะครับ แล้วก็ใหญ่กว่านะครับ เพิ่ม ยกระดับตรงนี้ขึ้นด้วยนะครับ ส่วนชิ้นบ่านะฮะ ชิ้นบ่าของเก่าเนี่ยมันจะเป็นชิ้นเล็กๆอันนี้นะครับ แล้วชิ้นบ่าอันใหม่นะครับ เอามาสลับกันได้นะครับ เพราะว่ามันใช้จุด เดียวกันนะ ตามนี้ อกนะครับ เอวมันจะโยกตามนี้นะฮะ แล้วก็หมุนนะครับ ติดดีไซน์นิดหน่อยนะฮะ ยกขึ้นยกลง คือดีไซน์ช่วงตรงเนี้ย ไม่ได้เปลี่ยนเลยนะครับ จนถึง ขาเนี่ยก็ไม่ได้เปลี่ยนเลย มันแค่เพิ่มตรงนี้แล้วก็เพิ่มตรงนี้เท่านั้นนะครับ นอกนั้นก็คือ G-Cell เลยแหละนะครับ จุดขยับของแขนนะครับ นี่ ตามนี้ เอาอันนี้ออกก่อน อืม พับตามดีไซน์นะครับ สองจังหวะมันจะได้ตามนี้ ติด ดีไซน์พอดีเห็นไหมฮะ อืม ได้แค่นี้นะครับ แล้วก็ ต่อไปจุดหมุนของไหล่นะครับ จะเป็นบอลจอยนะฮะ หมุนได้รอบนะครับ โยกแขนแยกชิ้นตามนี้ แล้วก็ท่อนบนตรงนี้ก็หมุนได้นะครับ เหมือน high grade ทั่วไป ต่อมาคือกระโปรงข้างนะครับ ก็คือโยกขึ้นโยกลงได้นะครับ นี่แล้วก็หมุนไปมาได้ กระโปรงหลังเขาก็แยกชิ้นมาให้สองสีนะฮะ คือสีชมพูกับสีดำนะฮะ แต่ว่าชิ้นมันขยับไม่ได้นะครับ ด้านหลังนะครับ G-Cell เลยนะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างที่บอกยกเว้นตรงนี้กับตรงเท้านะฮะ บิดนะครับ มันได้นิดหน่อยนะครับ ติดดีไซน์มันบิดได้แค่นี้นะฮะ บิดได้แค่นี้เลยนะครับ เตะขึ้นนะครับ เอาตรงนี้ขึ้นมาก่อน อ่ะ เตะขึ้นนี่ ตามนี้ แล้วก็เตะไปด้านหลัง มันจะติดกระโปรงหลังนะครับ แล้วก็การพับขานะครับ ติดดีไซน์เหมือนเดิมได้ตามนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าจะเป็นพวกจุดตัดอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเป็นสีขาวนะครับ ได้ง่ายนะครับ เพราะว่ามันเป็น part สีดำ ผมก็จะใช้ marker พวกนี้จะใช้ marker สีดำนะครับ ในการลบแต้มไอ้จุดพวกนี้ออกไปทำให้ไม่ค่อยเห็นรอยแผลจากการตัดจาก part ชิ้นส่วนมากเท่าไหร่นะครับ อ่ะ ตามนี้คือจุดขยับมัน อ่ะ ลองแยกขาดิ ได้ประมาณนี้นะฮะ อันนี้มันติดดีไซน์ตรงนี้ อืม อ่ะ ก็เน้นเท่ เน้นสวยจับโชว์นะฮะ อันนี้คือผมถอด Glow Up Arm ออกไปทั้งคู่นะ ก็จะเห็น G-Cell อย่างแท้จริงนะครับ ก็คือตัดไหล่ออกไปนี่ G-Cell เลยเนี่ย แต่ว่าคือตรงนี้เนี่ย part ชิ้นส่วนเนี่ย คือถ้าดูในคลิปเปิดกล่องก็จะเห็นอยู่ว่ามันมา G-Cell เนี่ยเกือบหมดเลยนะครับสำหรับตัว จี แอล ตัวนี้นะครับผม อย่างที่บอกขาดแค่ part ปีกแล้วก็โล่นะครับ มันก็คือเหมือนได้ซื้อสองตัวในกล่องนี้เลย แต่จริงๆมันเกือบนะ ก็แค่เกือบนะครับ แล้วก็จริงๆตรงนี้อย่างที่บอกไปตัวเท้านี่หลวมมากนะครับ แต่แต่ว่าที่มันไม่หลุด เพราะว่าผมติดในส่วนของเอ่อตัวเคลือบเล็บนะฮะ น้ำยาทาเล็บอยู่ตรงนี้ นี่ก็จะช่วยนะครับ ช่วยได้เยอะเลยนะครับ ขวดตรงนี้ไม่กี่สิบบาทนะครับ แก้หลวมจบ ไม่ต้องเสียเงินเป็นร้อยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาฟังสรุปกันเลยดีกว่าครับ สำหรับตัว Gundam จี แอล ตัวนี้นะครับ ก็ราคาอยู่ที่ หกร้อยถึงเจ็ดร้อย บาทนะครับ ก็ลูกเล่นนะครับ ก็จะได้เห็นตามที่ได้โชว์ให้ไปก็ส่วนใหญ่จะเป็น part อาวุธใหม่ที่เป็น Glow Up Arm นะครับ กับ Glow Up Leg นะครับ ส่วนของตัว Beam Rifle นะฮะมันก็ติดมาจากของตัว G-Cell นั่นเองนะครับ รวมกับตัวของ Beam Saber นะครับ ก็เอามาเล่นคู่กันกับด้ามดาบนะครับ เล่นด้วยกันได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันใส่ด้วยกันพอดีเลยนะครับ แต่ในส่วนของตัวที่เป็น จี แอล เนี่ยเขาเอามาติดกับตัวของ Glow Up Arm นะครับ ได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ แล้วก็มันเป็น G-Cell โดยสมบูรณ์ไม่ได้นะครับ เพราะว่า part บางส่วนมันไม่ได้มาอย่างเช่นในส่วนของ Backpack นะครับ แล้วก็ไม่มี part โล่มาให้นะครับ ในส่วนของที่เป็นอาวุธมาแค่ตัว Beam Rifle เท่านั้น สีดำนะครับ มันทำให้ตัวเนี้ยเอ่อยังไงดี ตอนถ่ายวิดีโออ่ะ มันไม่ค่อยได้เห็นรายละเอียดอย่างอื่นได้ชัดเลย คือต้องพยายามใส่ไฟใส่แสงให้มันเข้าไปอย่างมากเลย ฉะนั้นถ้าเอามาถ่ายรูปนี่อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ พวก part ชิ้นใสเนี่ยก็เป็นของ G-Cell มาเลยนะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนของตัว จี แอล ตัวนี้นะ แล้วก็เพิ่มในส่วนของ part ด้านข้างของตัวขานะครับ ติดเป็นตรงสีเทาๆมาเท่านี้นะครับ แล้วก็พวกจุดขยับในการพับขาพับแขนเนี่ยมันไม่ได้สุดนะครับ มันติดดีไซน์นะครับ ซึ่งมันน่าจะเป็นมาจากของตัว G-Cell มาตั้งแต่ต้น เพราะว่าข้อต่ออะไรเนี่ยใช้เดียวกันหมดเลยนะครับผม ก็คร่าวๆนะฮะตามนี้โดยรวมสรุปนะฮะตัวนี้เป็นตัวที่สวยนะฮะ แต่ว่าถ้าจะเอามาขยับแข้งขยับขาอะไรเงี้ยก็ดูจากตรงนี้แล้วกันนะครับ อาจจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เอาไว้ตั้งโชว์อย่างเดียวนะครับ ก็สำหรับตัวนี้ก็คือลูกเล่นอาจจะน้อยไปนิดนึงนะฮะ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นสีดำเนาะตัดกับสีชมพูก็อาจจะดูดูดุดันไปอีกในรูปแบบหนึ่งนะครับ สติกเกอร์นี่ผมติดหมดเลยนะ ในส่วนของที่เป็นสติกเกอร์สติกเกอร์ที่ให้มาก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ติดหมดเลยนะครับก็คร่าวๆนะครับ ตามนี้ในส่วนของ Gundam จี แอล นะครับ จากใน Side Story นะฮะของ Gundam Build Driver Re-Rise นะครับก็คือ Gundam Build Driver Break นั่นเองครับผม ก็ชอบไม่ชอบอย่างไรนะฮะลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับสำหรับช่วงนี้ในการซื้อหากันพลานะครับ ก็แนะนำในการสั่งทางออนไลน์ไปก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าหน้าร้านนะครับตรงนี้ทาง Gunpla Village ปิดอยู่ รวมถึงหน้าร้านอื่นๆในเมกาพลาซ่าก็ปิดนะครับ ตามนโยบายตอนนี้นะครับ ในเรื่องการป้องกันโควิด สิบเก้า นะ ก็ถ้าใครอยากจะซื้อหาก็ติดต่อไปทางลิงก์นะครับ ด้านล่างอย่างเดียวที่ผมมีให้แล้วกันนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ได้รับการสนับสนุนรีวิวนะฮะจากทางร้าน Gunpla Village นะครับผม ก็อย่าลืมติดตามคลิปหน้านะครับ ว่าจะมีอะไรมาให้รีวิวกันอยู่ ก็ถ้าเดือนเมษา ทางญี่ปุ่นอาจจะส่งสินค้ามาช้าหรืออาจจะไม่ส่งเลย อันนี้ยังไม่ชัวร์แต่คิดว่า อาทิตย์นี้คืออาทิตย์สุดท้ายที่มีสินค้าอาทิตย์หน้าไม่มีแน่ๆนะครับ ตามที่มีข่าวมานะครับ ก็อาจจะ มีคลิป ตัวเก่าๆมาให้ดูกัน เรียกว่าตัวที่ตกค้างแล้วกันนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันฮะ สวัสดีครับผม